สวัสดีครับพวกผมวันนี้มาช่อง karomyou ครับ มาทำอะไรครับน้องอาร์ต
แล้วก็มีสาขา
เนี่ย
วิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ
วันนี้นะครับเราแบบผมมาอยู่ประจำบูธนะ
นะครับมาอยู่บูธเลยครับ
และการพัฒนา
ของสาขานวัตกรรมการสื่อสารและการจัดการสารสนเทศและปีหน้าครับเราจะเปลี่ยนเป็นนวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัล
ดิจิทัลครับผมใช่แล้วครับนี่ครับบูธของเรา
มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด
ก็สวยงามมากครับท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
นี่เป็นวันวิทยาศาสตร์
ครับ มีหอโหวต
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่กับช่อง
พระเพลงมาทัวร์ค่ะ
เพลงพาทัวร์นะครับผมอันนี้ช่องเพลงนะอันนี้ช่องเรานะ ไปครับผมวันนี้น้องอาร์ตจะพาไปไหนครับ
นี่นะครับเราจะพา ส่งผม
และคณะ
เอาหล่อๆเอ๊ะนั่นแหละ
ตอนนี้กำลัง
เราจะพาไป ทัวร์ภายในงานวันวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะวันแรกเราไม่ได้ถ่าย
ครับไม่ได้ถ่ายเพราะว่าผมไม่ได้มานะครับ
ไม่มานะ
ใช่ครับไม่สบายครับวันนี้ก็
ไม่ครับขี้เกียจ
ประมาณนั้นครับใช่ครับ นี่ก็จะเป็นฝ่ายลงทะเบียนนะครับทุกคน
ต้นนะครับใครที่สนใจแวะเข้ามานะครับ
ผม
น้องๆ
น้องอาร์ตก็จะพาไปรีวิวนะฮะว่า
เดินแวะชม
เอาละครับผมก็มาต่อจากเมื่อกี้นะครับผมก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับพอดีไปถ่ายรูปเรารับบทเป็นช่างภาพนะครับ
ช่างเสือก
ช่างเสือก <laughs> ยอดนี่ก็จะเป็นรูปต่างๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นน้องโค้ชแดนทุกคนนะฮะ
กิจกรรมสาขา
นี่ก็เป็นวิชานวัตกรรมการเกษตรนะครับผม
ว้าว
โคตรเจ๋งเลยทุกคน
ตึงมากครับผมสุดยอดเลยนะครับ มาครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับบูธ ใกล้จะถึงบูธนิเทศเราแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เดียวอยู่
ช่วงเช้านี้นะครับ
เอาละครับตอนนี้น้องอาร์ตกำลังจีบสาวอยู่ใช่ไหมครับผม
เนี่ยอะไรเพื่อน
อ๋อเพื่อนครับผมนี่เป็นบูธของสาขาวิชาภาษาจีนนะครับผม
แวะข้างทางแล้วก็
น้องอาร์ตก็กำลังถ่ายรูปนะครับ
ต้นผักกระเฉดมานี่ก็สามารถมาให้น้องแพรได้นะครับ แต่ว่าเรามีผักเรามีหญ้าขาย
เราก็จะไปทัวร์
สนับสนุน
ครับ
แล้วผมก็จะมาอยู่ประจำบูธ
หญ้า คือมาละ5 บาทเองนะครับสามารถ
บูธตัวเองนะ
สแกนจ่ายได้นะคะ
ใช่ผมไม่รองเท้าบูธ
บูธข้างๆนะคะเป็นระบาย
ผมก็ต่อไปก็จะเป็น
นะคะ
ก็เริ่มเตรียมโต้เริ่มเตรียมโต้
เทคโนโลยี
นี่ก็จะเป็นพิธีกรวันงานวันวิทย์นะครับ
ที่เราทำเองปลูกเองมีคุณค่าทาง
สู้ๆนะครับผมก็
สามารถพาไปให้แฟนได้
เป็นบูธของนิเทศศาสตร์นะครับ
แฟนนะคะ ด้วยการนะคะเป็นการปลูกต้นไม้
ให้กำลังใจนะครับผม เป็นตุ๊บตับตุ๊บ
ก็อีกสักครู่
ครับผมก็ ต่อไปก็จะเป็นงาน cover dance นะครับ เราก็จะไปถ่าย
จับจอง
cover dance กันเลยนะครับผม
ใช่
ก็
มีบรรยากาศ
ใช่ครับก็จะมี insert ภาพมาอีกนะครับผมก็เดี๋ยวถามน้องตัดต่อนะครับนี่น้องตัดต่อของเรานะครับผมช่องอย่าลืมติดตามช่องเรานะครับ ช่องเราจะครับช่องอะไรครับ
กองอำนวยการนะคะ
karomyou
คารมเธอ
เปลี่ยนแล้วคารม
君の虜になってしまえばきっと
ก็จะเป็นการประกวด
ครับ
อีกไม่นานเกินรอนะครับให้น้องๆทุกคนนะครับ ก็เดินดูบูธรอได้ขั้นเวลารอได้
สำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะคะไปก่อนค่ะ
หรือว่าเวทีเล็กเราว่างนะครับ สามารถมาถ่ายรูป
ครับผมก็อยู่กับเพลงนะฮะก็เพื่อนเรานะครับผม วิทยาศาสตร์การกีฬาปี2
เขียนอะไรก็ได้
กูเรียนนิเทศ
หยอกเขาหยอกหยอกขอบคุณเพื่อนเพลงมากๆต่อไปเราก็จะไปถ่าย cover dance กันเลยนะครับทุกคน
สามารถ
Let's go.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should.
เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่วง
ว่าเราก็จะไปเล่นบูธไอ้น้องเล่นบูธ
โอเค
ไปไถขนมเขามันมีขนมแจกด้วยนะ
ครับผมไปครับ
นี่บูธภาษาจีน
ภาษาจีนนะฮะ
รอเลยรอเลย
ครับสวย
สวยสวย
สวยครับสวย
ถ่ายกล้อง
เป็นบูธภาษาจีน
มาทุกคนมาเรามาเล่นบูธภาษาจีนกัน ใกล้เกินเดี๋ยวเราจะเล่นบูธภาษาจีน รอน้องๆหนูๆก่อน
โอ้มีขนมแจกด้วยนะทุกคน ยอดไปเลย
รอเลย รอเลย
มาก็ยิ้มแฉ่งเลยนะครับตอนนี้รอกินขนมแล้ว
โอ้นี่เดี๋ยวเก็บรูปก่อนครับ
เอาเก็บรูปก่อน นะครับวันนี้น้องอาจจะเล่นนะครับผม
มาทุกคนจะเล่น
20พักตังค์ครับตอนนี้
เดี๋ยวจะโชว์
เอาครับเอา
เวทีเล็กเราก็ยังว่างอยู่นะครับ
โยนได้นะโยนได้นะจะมีรางวัลให้แล้ว ถ้าอยากได้เสื้อม่วงเลย
ไปเราไม่เล่นแล้วเราเลิกเล่นดีกว่า
เอา เย็ด เอา รู้สึก
ลูกเบลเลอร์ทำไมไม่เข้าอ่ะ
รู้สุดท้ายรู้สุดท้าย เย็ดตึงว่ะตึงอ่ะ
นี่ โคตรซิ่งโคตรวิ่งไงน้อง ขอบคุณครับ
เย็ดสวยครับสวย
ได้ ได้
รีวิวรีวิว อร่อยไหม
ก็อร่อยอ่ะ
เย็ดนึกว่าจะอร่อย
แบบ โคตรซิ่งโคตรวิ่งไงน้องเรียบร้อยเลย
ไปครับผมต่อไปเราไปลุยงานโคบดันกันเลยนะ
งานเขาจะเริ่มแล้วนะคุณ
ปิดช่องเลยครับผม
ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ
ครับตะไคร้
ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง karomyou ต่อไปด้วยนะครับผม
เย้ครับผม ถามแล้วถ้าสมมติว่ามีคนถามว่าพี่บูมอยู่ไหนครับ
พี่อุ้มตายแล้วครับ
ตายแล้วครับผมเรียบร้อยอยู่นู่นครับอยู่นู่น
ยอ อยู่ไหนวะ
สำหรับใครที่คิดถึงนะอ้าวไปหายไปแล้ว
เอ้าหาย
หายไปแล้ว
เฮ้ยพี่บูมหาย
รอ
เป็นไปได้ไงทุกคน